โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่ทำให้วิดีโอที่เรารับส่งกันทาง Line นะครับ หรือว่าเราบันทึกผ่านทางช่องทางแชท จากแอปอื่นๆนะครับ หรือจากแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อเราจะได้นำไปตัดต่อหรือว่า ให้คุณภาพของไฟล์นั้นนะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เราไปโหลดแอปกันเลยนะครับ ไปที่ Play Store ของ Android แล้วก็ App Store ของ iOS นะครับผม ก็ไปเลย จากนั้นเราก็ค้นหาเลยครับ แอปนี้เลยครับ นี่เลย นี่เลยครับผม จากนั้นก็ติดตั้งเลยครับ ระหว่างรอการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ อ่า Line นะครับ ที่มีการส่งวิดีโอมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการบันทึกใช่ไหมครับ แบบนี้ โอเค บันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ ในการบันทึกวิดีโอผ่านทาง Line นะ เขาจะจำกัดความละเอียดให้เราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซึ่งก็ละเอียดระดับหนึ่งนะครับ แต่เวลาเรานำไปตัดต่อครับ ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับ เราเลยจะมาทำการ แปลงความละเอียดให้มันมีความชัดขึ้น โดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้แหละครับผม โอเค เดี๋ยวรอมาก่อน โอเค แอปติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดแอปเลยแบบนี้นะครับ ยอมรับนะครับผม อนุญาต โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดครั้งแรกก็กดข้ามไปก่อนนะครับ นี้ ให้เราไปที่คำว่าแก้ไขวิดีโอนะครับ แบบนี้ อนุญาต แล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราเพิ่งบันทึก ผ่านทาง Line เมื่อกี้นะครับ ก็คือนี้ แนะนำว่าเลือกมาทีละอันนะครับ พยายามทำคลิปแต่ละอันให้มีความละเอียดเป็นของใครของมันนะครับ หนึ่ง หนึ่งวิดีโอก็ให้มีความละเอียดเฉพาะของวิดีโอนั้นนะครับ ไม่ต้องใส่มาหลายอันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตัดต่อวิดีโอนะครับผม โอเค เราเลือกมาหนึ่งอันใช่ไหมครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลย พอได้คลิปมาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกที่จุดสามขีดด้านบนนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ วิดีโอต้นฉบับที่เราบันทึกผ่านทาง Line เมื่อกี้ มีขนาดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหมครับ แต่เราต้องการให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เราก็ลากเลย มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ได้ หรือว่าที่ สอง เค ก็ได้นะครับ ยิ่งความละเอียดมากเท่าไหร่ ก็จะกินพื้นที่ในเครื่องเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าขนาดไฟล์จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ นี่นี่ผมขอแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พอนะครับ พอเลือกขนาดได้ปุ๊บ แล้วก็บันทึกลงอัลบั้มเลยครับ แบบนี้เลย บันทึกลงได้เลยครับ เขาก็จะทำการประมวลผลนะครับ แบบนี้เลยครับ แล้วในเครื่องของเราในคลังรูปภาพของเราจะมีไฟล์เดียวกันนะครับ ที่มีเหมือนกันสองอันนะครับ แต่อันนึงจะมีความละเอียดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ อีกอันจะมีความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ปั๊บ นี่ เห็นไหมครับ จะมีทั้งหมดสองคลิป นี่เลยนะครับ คลิปล่าสุดที่เราเพิ่งทำเนี่ยครับ ความละเอียดเขาอ่ะจะมีความละเอียดที่ ละเอียดกว่าเรานะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อมูลไฟล์ หนึ่งพันแปดสิบ เห็นไหมครับ กับอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งบันทึกผ่านทาง Line จะมีความละเอียดที่ ห้าร้อยสี่สิบคูณเก้าร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ ทีนี้พอเราได้ไฟล์วิดีโอที่มันมีความละเอียดมากขึ้น เราก็สามารถนำไปตัดต่อลงแพลตฟอร์มอื่นๆได้แล้วนะครับ โดยที่คุณภาพได้ชัดตามที่เราต้องการเลยครับผม หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณนะครับผม